รถไฟยังต้องรอ เมื่อท่านพระครูกลับถึงวัดก็พบนายหล่อรออยู่แล้ว มีเด็กชายฝาแฝดนั่งคุยอยู่ด้วย นับเป็นเรื่องแปลกประหลาดสำหรับท่าน เพราะปกติแล้วเด็กทั้งสองจะห่วงเล่น และไม่นำพาต่อผู้ใด คงจะฝากเนื้อฝากตัวกับเจ้าหล่อมั้ง รู้แล้วนี่ว่าเราเป็นที่พึ่งไม่ได้อีกต่อไป ทันทีที่ท่านก้าวเข้ามาในกุฏิ สามีแม่ประยงก็วิ่งเข้ามากราบแทบเท้า พูดละล่ำละลักว่า หลวงพี่อย่าไปเลยนะครับ เป็นตายยังไงผมก็ไม่ยอมให้หลวงพี่ไป ใครบอกเองละว่าข้าจะไปเลย ข้าจะไปนครศรีธรรมราชต่างหาก สมภารวัยสี่สิบยังมีแก่ใจพูดยั่วเย้าทั้งที่เวลาและโอกาสไม่อำนวย ท่านรู้ว่าในหล่อจะมาหา เพียงท่านนึกอยากให้เขามาเขาก็ต้องมา จะไปไหนผมก็ไม่ให้ไปทั้งนั้น ผมไม่อยากให้หลวงพี่มรณภาพ ไม่มีหลวงพี่เสียแล้วผมจะหันหน้าไปพึ่งใคร หนุ่มใหญ่บอกกล่าว อ้อนี่เองห่วงตัวเองหรอกหรือ นึกว่าห่วงข้า ห่วงทั้งตัวเองทั้งหลวงพี่นั่นแหละ แล้วก็ห่วงญาติโยมด้วยไม่มีหลวงพี่พวกเขาจะไปพึ่งใคร พึ่งตัวเองสิ พระพุทธองค์ทรงสอนให้พึ่งตัวเอง อัตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา ตนแลเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นใครเล่าที่จะเป็นที่พึ่งได้ จำไว้ ครับ ผมจะจำไว้จนกว่าจะลืมแต่เป็นตายยังไงผมก็ไม่ยอมให้หลวงพี่ไปนครศรีธรรมราช พูดเสียงหนักแน่น งั้นหรือ ข้าก็จะพูดอย่างที่เอ็งพูดนั่นแหละ ว่าเป็นตายยังไงข้าก็ต้องไป ที่นครศรีธรรมราช มาลองดูซิว่าระหว่างเอ็งกับข้าใครจะแน่กว่ากัน คนเป็นพระท้าทาย ผมมิบังอาจแข่งบารมีกับหลวงพี่หรอกครับ เอาเถอะ ในเมื่อหลวงพี่จะไปก็ช่าง แต่ผมไม่ไปส่งหรอกนะเพราะผมไม่อยากให้หลวงพี่ไป เขาคิดว่าท่านพระครูจะให้เขาไปส่ง ข้อนั้นข้ารู้ แต่เอ็งไม่ต้องห่วง ข้าว่าจ้างรถนายอู่ไว้เรียบร้อยแล้ว คำบอกกล่าวของท่านทำให้เด็กชายแดงนึกขึ้นได้ จึงกราบเรียนว่า หลวงพ่อครับ ผมลืมบอกหลวงพ่อ เมื่อตอนหลวงพ่อไปบิณฑบาต ลุงอู่เข้ามาหา และสั่งผมให้บอกหลวงพ่อ ว่าเขาไปส่งหลวงพ่อไม่ได้ เมื่อคืนเขาฝันว่ารถคว่ำคอหักตาย เลยกลัวไม่กล้าไป อีกแล้วหรือ เจ้าหมอนี่ทำให้ข้าเสียงานเสียการมาหลายครั้ง ทำไมเองไม่บอกข้าเสียตั้งแต่ตอนเช้า จะได้ไปว่าจ้างคนอื่นแทน ถ้าเล่นงานแฝดพี่ ผมลืมครับ เด็กชายสารภาพเสียงอ่อน หน้าจ๋อยดูน่าสงสาร ผมไม่รับจ้างใคร จะให้เท่าไหร่ผมก็ไม่รับ นายหล่อพูดลอยๆ คิดว่าอย่างไรเสีย เขาก็จะไม่ยอมให้ท่านไป ขึ้นไปคุยกันข้างบนดีกว่า ข้ายืนจนเมื่อยขาแล้ว ไม่ได้นั่งพูดอย่างเองนี่ พูดจบจึงเดินนำเขาไปยังชั้นบน แวะล้างเท้าที่ห้องน้ำใต้บันได ก่อนที่จะขึ้นนายหล่อจึงต้องทำตาม ท่านพระครูหยิบสิ่งหนึ่งออกมาจากย่ามส่งให้เขา ช่วยเอาสิ่งนี้ไปขาย นำเงินมาส่งเสียเจ้าคู่แฝดเรียนหนังสือด้วย จะขายให้คนอื่น หรือว่าจะซื้อไว้เองก็ตามใจ นายหล่อรับไถ่จากมือท่าน แล้วแก้ออกดู สิ่งที่อยู่ในนั้น นี่มันแหวนเพชรนี่นา โอ้โห สวยเสียด้วย ของจริงหรือของปลอมครับหลวงพี่ จริงหรือปลอมก็ลองไปถามร้านเพชรเขาดู ข้าไม่ใช่เสียร้านเพชรจะได้รู้ และหลวงพี่เอามาจากไหนครับ มีคนเขาให้ไว้นานแล้ว เองไม่ต้องมาซักไซ้ไล่เลียง เอาละ ข้าฝากดูแลเจ้าขาวกับเจ้าแดงด้วย มันมาดูแลมันบ้าง นี่ข้าก็บอกให้มันขยันทำกรรมฐาน เพราะดูหน้าแล้วอายุไม่ยืนทั้งคู่นั่นแหละ คนที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะอายุสั้น อย่างข้านี่ไง วันนี้ก็ต้องตายแล้ว ถ้าเองอยากอายุยืนก็ต้องงดเว้นการทำชีวิตให้ตกล่วง ภาษาพระเรียกว่าปาณาติบาต คราวนี้ท่านพูดเป็นการเป็นงาน อย่างหลวงพี่ผมพอจะเข้าใจ เพราะหลวงพี่เคยเล่าให้ผมฟัง ว่าได้สร้างวีรกรรมไว้มากในสมัยเด็กๆกรรมก็เลยตามมาทันตอนโต แต่เจ้าสองคนผมไม่เห็นว่ามันจะสร้างกรรมทำเวรกับใคร ทำไมถึงต้องมารับกรรม ไม่ยุติธรรมเลยนะครับ นายหล่อพูดเป็นการเป็นงานเช่นกัน ยุติธรรมสิ ถ้ากรรมไม่ยุติธรรมเสียแล้วในโลกนี้จะมีอะไรยุติธรรมล่ะ ที่เจ้าแดงกับเจ้าขาวจะต้องตาย ก่อนถึงวัยอันสมควรก็เพราะ มีกรรมข้อปาณาติบาตติดตัวมาแต่ชาติก่อน เหมือนคนที่มีหนี้สินติดตัวมาจากชาติที่แล้ว ถึงชาตินี้ยังไม่เคยยืมเงินใคร แต่ก็มีหนี้เก่าติดตัวมาให้ต้องชดใช้ ชาติก่อนผมมองไม่เห็น เห็นแต่ชาตินี้ ก็เลยไม่อาจจะเชื่อเรื่องกรรมเก่า เพราะมันพิสูจน์ไม่ได้ ที่เอ็งพูดมานั่นน่ะจัดเข้ามิจฉาทิฏฐิเลยนะ อันตรายมากรู้ไหม พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ที่มีความเห็นผิดนั้นมีนรกเป็นที่ไป แค่เห็นผิดก็ต้องตกนรกด้วยเหรอครับ ผมยังไม่ทันทำความชั่วนี่ครับ สามีแม่ประยงรู้สึกกังขา แต่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วไม่ทำชั่วนั้นไม่มี ก็แปลว่าคนที่เห็นผิดต้องทำชั่วทุกคน เมื่อเขาทำชั่วก็มีนรกเป็นที่ไป เอาละเองไม่ต้องมาเถียงข้า ข้าไม่มีเวลาเถียงกับใครอีกแล้ว ต้องเตรียมตัวเข้ากรุงเทพ และหลวงพี่จะไปยังไง ถามยังอดเป็นห่วงไม่ได้ ไปยังไงก็เรื่องของข้า ในเมื่อเองแล้งน้ำใจไม่ยอมไปส่ง ข้าก็จะหาทางไปจนได้นั่นแหละ หลวงพี่จะหอบไปเหรอครับ ผมรู้ว่าหลวงพี่ทำอะไรได้ทุกอย่าง นึกอยากจะเหาะก็สามารถเหาะได้ เขาพูดอย่างเชื่อมั่นว่าท่านทำได้จริง ข้าไม่ต้องการอวดตริมนุสธรรม ตั้งแต่บวชมายังไม่เคยประพฤติผิดพระวินัย เรื่องอะไรจะมาผิดเอาตอนตาย ท่านนึกถึงปลอดก้อนนั้น อันเป็นสมบัติตกทอดมาจากโยมยาย ที่หลวงพ่อช้างทำพิธีหุงมันขึ้น เพื่อจะอม แล้วเหาะไปส่งแขกที่ป่าหิมพานต์ หากท่านเจริญเตโชกสิณจนปลอดหวีด แล้วจึงอมก็จะสามารถเหาะได้แต่ท่านไม่ทำ เพราะพระพุทธองค์สอนสาวก มิให้ยึดติดในเรื่องปาฏิหาริย์ เพราะจะทำให้มัวเมาหลงเพลิน จนลืมจุดหมายที่แท้จริงของชีวิต หลวงพี่ครับ ผมขอไปด้วยได้ไหม ผมอยากไปรับใช้ใกล้ชิดหลวงพี่ในวาระสุดท้าย เขาขออนุญาต ได้ ข้าให้เองไปด้วยจนถึงหัวลำโพงนะ เองจะได้รับใช้ใกล้ชิดข้าอย่างแน่นอน ถือโอกาสไหว้วาน ผมหมายถึงไปนครศรีธรรมราชนะครับ ไม่ได้หรอก เพราะว่าเองยังมีภาระต้องรับผิดชอบ เอาละ ถ้าเองนับถือข้าจริงก็ไปส่งสถานีหัวลำโพง ถ้าไม่นับถือก็ไม่ว่ากัน ข้าจะต้องรีบแล้วไม่มีเวลามาต่อล้อต่อเถียงกับเองอีกต่อไป ครับ ถ้าเช่นนั้นผมจะไปส่งที่หัวลำโพง ให้เจ้าขาวกับเจ้าแดงนั่งไปด้วยจะได้เป็นเพื่อนกันตอนขากลับ งั้นก็ตามใจ เองไปตกลงกันเองก็แล้วกัน ครับผมจะลงไปบอกมันแล้วรออยู่ข้างล่าง หลวงพี่จะได้สรงน้ำและแต่งองค์ทรงเครื่อง เขากราบสามครั้งแล้วลงไปข้างล่างเพื่อบอกกล่าวเจ้าคู่แฝด เจ้าขาวกับเจ้าแดงดีใจจนเนื้อเต้น ที่จะได้ไปบางกอก นึกรักนายหล่อราวกับเขาเป็นพ่อบังเกิดเกล้า สัญชาตญาณการอยู่รอดทำให้เกิดความรู้สึกเช่นนั้น บ่ายสามโมงครึ่ง นายหล่อจึงได้เลิกออกรถ ท่านพระครูนั่งคู่กับเขา ส่วนเด็กชายคู่แฝดนั่งหลัง สามีแม่ประยงรู้สึกสับสน ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตนทำอยู่ขณะนี้ จะได้บุญหรือได้บาปกันแน่ เขามาส่งท่านด้วยต้องการรับใช้ใกล้ชิด สิ่งนี้เป็นบุญ แต่เมื่อรู้ว่าท่านจะต้องมรณภาพ เท่ากับได้ส่งท่านไปตาย และเขาก็จะได้บาป สาธุ ขอให้ท่านปลอดภัย และได้กลับมาสู่วัดป่ามะม่วงอีกครั้ง เราจะได้ไม่บาป หนุ่มใหญ่ภาวนาทำไมนั่งนิ่งอย่างนั้นไม่มีอะไรสั่งเสียก็สั่งเสีย เดี๋ยวจะไม่ได้เห็นกันอีกแล้ว ถ้าคิดว่าจะไปคุยกันในชาติหน้าข้าก็เสียใจด้วย เพราะข้าจะไม่ขอเกิดมาเป็นมนุษย์อีกแล้ว ท่านพระครูเริ่มต้นยั่วเย้า นายหล่อมิใส่ใจ หากพูดเป็นงานเป็นการว่า หลวงพี่เป็นพยานนะครับ นายหล่อขอตั้งจิตอธิษฐาน และขอบนบานศาลกล่าวต่อเทพไทยเทวา ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกว่า ถ้าหลวงพี่ของผมกลับมาในลักษณะยังมีลมหายใจ ผมจะบวชหนึ่งพรรษาเป็นการแก้บน แต่ถ้าหลวงพี่เป็นศพกลับมา นอกจากไม่บวชแล้ว ผมจะไม่นับถือพระอีกเลยจนตลอดชีวิต มิจฉาทิฏฐิอีกแล้วนะเอง จะคิดจะพูดอะไรให้ไกลๆนรกหน่อยไม่ได้หรือ นี่ข้าเตือนด้วยความหวังดีนะ ท่านพระครูพูดเสียงตำหนิ ด้วยไม่ต้องการให้เขาเกิดความเห็นผิด มิจฉาทิฏฐิตรงไหนครับ เขาไม่เข้าใจ ตรงที่เองไม่นับถือพระนะสิ เองรู้ไหม ตอนก่อนบวชข้าเกลียดพระยังกับอะไร คิดว่าพระเลวเหมือนกันหมด แค่เห็นพระไม่ดีเพียงรูปข้าก็เหมาว่าท่านเลวหมด มาบวชแล้วถึงได้รู้ว่าพระดีๆก็ยังมีอีกมาก เพราะฉะนั้นเองต้องรู้จักแยกแยะ ถอนคำพูดเสีย ครับถอนก็ถอน คนอย่างผมกลัวเหมือนกัน ใช่ว่าไม่กลัว งั้นหรือ ข้านึกว่าคนอย่างเองกลัวไม่เป็นเสียอีก ท่านเริ่มยั่ว แหมหลวงพี่แล้วก็เห็นผมเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาไปได้ หนุ่มใหญ่ตัดพ้อและจึงพูดต่ออีกว่า จริงๆนะครับหลวงพี่ ถ้าหลวงพี่กลับมาวัดป่ามะม่วงอย่างปลอดภัย ผมจะยอมโกนหัวบวชหนึ่งพรรษา ถึงขนาดนั้นเชียวหรือ แต่เองก็ต้องรักษาสัจจะนา อย่าให้เหมือนในอูซึ่งข้าดูหน้าแล้วคงต้องรถความตายสักวัน ถ้าไม่ยอมบวชมีหวังต้องตายอย่างแน่นอน เพราะเสียสัจจะ แกเสียสัจจะเรื่องอะไรครับ ก็เรื่องบวชเนี่ยสิ เขาเคยประสบอุบัติเหตุทางเรือ กำลังจะจมน้ำตายก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเขาเป็นห่วงแม่และเมีย ตอนนั้นเมียกำลังท้องลูกคนแรก เลยบนว่าถ้ารอดตายจะบวชหนึ่งพรรษา ก็ปรากฏว่ารอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ทั้งที่คนอื่นๆพากันจมน้ำตายหมด แต่จนแล้วจนรอดเขาก็ยังไม่ยอมบวชแก้บน กระทั่งโยมบาลมาเข้าฝัน ขู่ว่าถ้าไม่บวชจะต้องรถคว่ำคอหักตาย เขาเลยกลัว แต่ก็ยังไม่ยอมบวช วันไหนฝันร้ายก็จะไม่ยอมขับรถ ไม่ว่าจะตกปากรับคำกับใครเอาไว้ แล้วก็ แล้วไม่ยอมไปทั้งนั้น ข้าเตือนหลายครั้งแล้วว่าให้บวช ก็ยังไม่ยอมบวช ก็เลยไม่รู้จะช่วยยังไง กรรมของใครก็ของมันคนนั้น ท่านเล่าเรื่องในอู่ ให้ในหล่อฟัง แต่สำหรับผมไม่ทำอย่างนั้นแน่ เพราะ ผมเป็นคนรักสัจจะ พูดไว้อย่างไรต้องทำอย่างนั้น จะไม่ยอมให้เสียชื่อในหล่อ ที่มีพ่อชื่อในเหลา หนุ่มใหญ่รู้สึกผ่อนคลาย และได้เกิดความเชื่อมั่นอย่างประหลาดว่าหลวงพี่ของเขาจะต้องรอดกลับมา จนถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น ท่านก็ตกลงไปในเหวพร้อมกับรถของเขา ไม่น่าว่าจะรอดมาได้อย่างอัศจรรย์ อย่างไรเสียท่านก็ไม่มรณภาพ เขามั่นใจเช่นนั้น เมื่อรถแล่นมาถึงรังสิตก็ติดขบวนยาวเหยียด นายหล่อเห็นผิดสังเกตจึงสั่งชายฝาแฝด ให้ไปสอดแนม สักพักเด็กทั้งสองก็มารายงาน รถชนกันครับ คนตายคนเจ็บนอนกันเกลื่อนถนนเลยเด็กชายทำท่าสยดสยอง แย่ละสิแล้วข้าจะไปทันรถไฟหรือ ท่านพระครูวิตก สาธุขอให้หลวงพ่อตกรถจะได้ไม่ต้องไป คฤหัสถ์ยกมือขึ้นสาธุ บรรพชิตนั้นไม่พูดว่ากระไร หากนั่งขัดสมาธิ ตั้งจิตแน่วแน่แล้วแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ ไม่มีประมาณ พร้อมอธิษฐานขอให้ท่านไปทันรถไฟในค่ำวันนี้ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง จะได้เวลารถไฟออกจากสถานีหัวลำโพง อย่างไรเสีย ท่านก็จะไม่ตกรถ นายหล่อชนะ พระครูเจริญ ไปไม่ได้ เวลาหกโมงเย็นรถไฟขบวนกรุงเทพนครศรีธรรมราชกำลังจะออกจากสถานี ก็เกิดเครื่องขัดข้องกระทันหัน ทำให้รถวิ่งไม่ได้ พนักงานคนรถและช่างเครื่อง ช่วยกันค้นหาสาเหตุ แต่หาเท่าไรก็ไม่พบ ในที่สุดจึงพากันนั่งกอดเข่าเจ้าจุกเพราะไม่รู้จะทำประการใด พันตำรวจโทชนจินตนารู้สึกกังวลที่ไม่เห็นท่านพระครูมา เขาไม่คิดว่าท่านจะเปลี่ยนใจ เพราะท่านเป็นคนรักษาสัจจะ เมื่อได้เวลารถออกเขาก็ยิ่งกังวลมากขึ้น ครั้นได้ยินเสียงประกาศว่ารถไฟเสียเวลา ก็รู้สึกใจชื้น และมีความหวัง ที่จะรอต่อไป ป่านนี้ทำไมหลวงพ่อยังมาไม่ถึง หรือว่าท่านเกิดอาพาธหนักจนมาไม่ไหว คุณนายนงนาถปรารภกับสามีด้วยท่าทางกังวลไม่แพ้กัน นั่นสิ พ่อก็เป็นห่วงท่าน แต่ก็มั่นใจว่าท่านต้องมา นายตำรวจบอกภรรยาอายุอ่อนกว่าเขาหนึ่งรอบ หนูก็มั่นใจว่าท่านต้องมา นอกจากจะอาพาธจนมาไม่ไหวเท่านั้น นี่ก็เลยเวลาไปเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะ เป็นไปได้ไหมว่าที่รถไฟเสียเวลาเพราะหลวงพ่อท่านดลบันดาลให้เป็นไป หนูก็คิดอยู่เหมือนกัน หลวงพ่อท่านมีบุญญาธิการ นึกคิดสิ่งใดก็ได้สม ความปรารถนาในสิ่งนั้น นี่ถ้าพ่อไม่ได้ประสบมากับตัวเองคงไม่เชื่อ นั่นไงท่านเดินทางมานั่นแล้ว เขาพูดอย่างยินดี พลางชวนภรรยาออกไปรับ ขณะนั้นเลยเวลาออกไปยี่สิบนาที พอดีอุบัติเหตุรถชนกัน นึกว่าจะมาไม่ทันเสียแล้ว ท่านบอกศิษย์วัยใกล้ห้าสิบ นายหล่อกับเด็กชายคู่แฝดทำความเคารพนายตำรวจ บังเอิญรถไฟเสียเวลา ผมกับคุณนงนาถกำลังสงสัยว่า เป็นการดลบันดาลของหลวงพ่อ เห็นอาตมาเป็นเทพไปแล้วหรือไง ท่านถามยิ้มยิ้ม ดิฉันเห็นหลวงพ่อเป็นยิ่งกว่าเทพอีกค่ะ คุณนายนงนาถว่า หลวงพ่อครับ ผมถามจริงๆเถอะ ที่รถไฟเสียเวลา เนี่ย เพราะหลวงพ่อใช่ไหมครับ นายตำรวจถามตรงไปตรงมา ไม่รู้สิอาตมาแค่แผ่เมตตาและอธิษฐาน ขอให้ทันรถไฟ ท่านพระครูตอบเลี่ยงๆ เพราะถ้ายอมรับก็จะเป็นการอวดอุตริมนุสธรรม แต่ถ้าปฏิเสธก็จะเข้าข่ายมุสาวาท แสดงว่าที่เราสงสัยนั้นไม่ผิด ภรรยานายตำรวจพูดยิ้มยิ้ม นิมนต์ขึ้นรถเถอะครับ ผมจองตั๋วนอนชั้นหนึ่งให้ท่าน ส่วนผมไปรถนอนชั้นสองซึ่งอยู่คนละโบกี้ แต่ผมจะให้จ่าบำรุงกับคุณนงนาถอยู่โบกี้เดียวกับท่าน เพื่อจะได้คอยรับใช้ เอาละเองพากันกลับไปได้แล้ว ขอบใจนะที่มาส่งข้า ท่านพูดกับนายหล่อและเด็กชายฝาแฝด ท่านครับ ผมฝากดูแลหลวงพี่ด้วย นายหล่อฝากฝังหลวงพี่รู้สึกใจคอ หายจนอยากจะร้องไห้ เด็กฝาแฝดทำตาแดงๆ ด้วยรู้ว่าจะไม่ได้พบหลวงพ่ออีกต่อไป คนทั้งสามจึงจากท่านมาด้วยหัวใจหดหู่ ครั้นเดินทางมาถึงรถ นายหล่อจึงถามขึ้นว่า เอ็งสองคนอยากเที่ยวบางกอกไหม คืนนี้เราค้างที่นี่ก็แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะพาไปพักที่โรงแรมแถวนี้แหละ พรุ่งนี้เช้าจะพาไปเที่ยวสนามหลวง ดีจังเลย เด็กชายทั้งสองพูดขึ้นพร้อมกัน เอ็งสองคนรู้ไหมว่าข้าทำไมถึงไม่อยากกลับตอนกลางคืน เพราะลุงอยากให้ผมกับน้องได้เที่ยวบางกอกใช่ไหมครับ เด็กชายแดงตอบและถามในเวลาเดียวกัน ถูกแล้ว สามีแม่ประยงโกหกหน้าตาเฉย เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้เขาไม่กล้าขับรถกลับในยามค่ำคืน ก็คือเขากลัวผี ได้ยินมาว่าผีตายโหงนั้นดุอย่าบอกใคร ภาพคนนอนตายเกลื่อนถนนยังตราตรึงอยู่ในหัวใจ เขากลัวผีหลอก ยิ่งเป็นผีตายโหงด้วยแล้วขอไกลร้อยโยชน์พันโยชน์เลยเชียว